สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับครูอมรรัตน์ขวัญชัยภูมิหรือครูตาลอีกแล้วนะคะ ครูสอนในวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกันนะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือ เรื่องประเพณีและวัฒนธรรมในครอบครัวนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาดูความหมายของประเพณีก่อน ประเพณีหมายถึงสิ่งที่ดีงามที่ปฏิบัติสืบต่อกันมา ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันค่ะ ต่อมาค่ะ ประเพณีและวัฒนธรรมในครอบครัว คือสิ่งที่ดีงามที่ทุกคนในครอบครัวปฏิบัติสืบต่อกันมา ตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายาย เพื่ออยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข แต่ละครอบครัวนั้นก็จะมีความเหมือนและแตกต่างกันไปค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างการปฏิบัติตนตามประเพณีและวัฒนธรรมในครอบครัวกันนะคะ เรื่องที่หนึ่งนะคะ คือการแสดงความเคารพต่อผู้ใหญ่ในครอบครัวค่ะ อย่างเช่นการไหว้ค่ะ เมื่อเราพบเจอผู้ใหญ่ที่เป็นครู พ่อแม่ ลุง ตายาย หรือพี่ เมื่อเราพบเจอเราก็ต้องยกมือไหว้ใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะ การเดินผ่านผู้ใหญ่นะคะ ก่อนที่เราจะเดินผ่านผู้ใหญ่ เราก็ต้องมีการค้อมตัวลงเล็กน้อย หรือก้มหัวลงเล็กน้อยนะคะ นะคะ จะเป็นการทำกิจกรรมร่วมกันในครอบครัวค่ะ เป็นกิจกรรมง่ายๆ ที่ทุกคนสามารถปฏิบัติได้ในครอบครัวนะคะ ถือเป็นวัฒนธรรมในครอบครัวค่ะ กิจกรรมที่1นะคะ คือการรับประทานอาหารร่วมกัน เราอาจจะตกลงกันว่า เมื่อถึงเวลารับประทานอาหาร เราจะลงมารับประทานอาหารร่วมกัน ต่อมาค่ะ การทำงานบ้านร่วมกัน เราอาจจะมีกิจกรรมช่วงวันหยุดที่มาทำงานบ้านร่วมกันนะคะ กิจกรรมต่อมานะคะ ก็คือการพูดคุยกันค่ะ หากเรามีข้อสงสัย หรือต้องการพูดคุยกันในครอบครัว เราสามารถพูดคุยกันได้เลย ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาดูทีวี หรือช่วงเวลารับประทานอาหารค่ะ ต่อมาค่ะ การออกกำลังกายร่วมกัน บางครอบครัวอาจจะมีข้อตกลงไว้ว่า วันหยุดเราจะมาออกกำลังกายร่วมกันค่ะ ข้อต่อมานะคะ การดูแลช่วยเหลือกันยามเจ็บป่วย ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้อง หรือคนในครอบครัวเรา เมื่อไม่สบาย เราก็ควรจะช่วยกันดูแลนะคะ จากทั้งหมดที่ครูกล่าวมาถือเป็นประเพณีและวัฒนธรรมในครอบครัวนะคะ เราจะมาดูประโยชน์ของการปฏิบัติตามวัฒนธรรมในครอบครัวกันนะคะ ข้อที่1ค่ะ สร้างความรักความผูกพันระหว่างสมาชิกในครอบครัวค่ะ ข้อที่2 สมาชิกในครอบครัวรู้จักหน้าที่และปฏิบัติต่อกันอย่างเหมาะสม ข้อที่3 สมาชิกในครอบครัวอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ข้อที่4 เกิดความภาคภูมิใจในประเพณีและวัฒนธรรมของครอบครัว ข้อที่ 5 มีความกตัญญู ความสามัคคี ความมีระเบียบวินัยค่ะ แล้วครอบครัวของนักเรียนล่ะคะ มีข้อตกลงร่วมกันอย่างไรบ้าง ช่วยบอกครูด้วยนะคะ เมื่อนักเรียนดูคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ ครูจะมีคำถามท้ายบทให้นักเรียนจดลงในสมุดเลยนะคะ ข้อที่1ค่ะ ประเพณีและวัฒนธรรมในครอบครัวที่นักเรียนปฏิบัติเป็นประจำ มีประเพณีอะไรบ้างคะ ข้อที่2ค่ะ ประโยชน์ของการปฏิบัติตนตามประเพณีและวัฒนธรรมของครอบครัวนักเรียน เมื่อนักเรียนปฏิบัติไปแล้ว เกิดประโยชน์อย่างไรต่อครอบครัวของนักเรียนบ้างคะ อย่าลืมตอบคำถามนะคะ ขอบคุณค่ะ